สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้ก็มาพบกันใน วันอังคารนะครับผมวันนี้ก็มีมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะครับผมเก่าใหม่คะเขากันไปเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะหลากหลายนะครับวันนี้ได้ ถ้ามาเป็นเซตจะเป็นเซตหลวงปู่โต๊ะนะครับมีตั้งแต่ผ้ายันนะครับแล้วก็ปิดตาเล็กปิดตาใหญ่นี่นะครับอันนี้ก็ได้มาสามชิ้นนะครับชุดหลวงปู่โต๊ะแล้วก็อื่นๆเขากันไปเหรียญคณาจารย์รวมถึงเครื่องรางบ้าง นะครับผมก็มีมาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะครับก็ฝากด้วยครับฝากกดติดตามช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงนะครับเผื่อใน อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเหรียญคณาจารย์เครื่องรางที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ต้องขึ้นแบบนี้ <laughs> เพราะหน้าจอเต็มนะครับก็ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะครับน้องแก้ว standby รอรับสาย หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก นะครับผมโดยช่องของเราครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยเราส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับผมโดยมีเงื่อนไขมีอยู่ว่า พระทุกองค์นะครับผมจะแจ้งราคานะครับผมหากลูกค้ารับแบบว่าโอนเงินเลยนะครับเราจะจัดส่งให้ฟรีพร้อมราคาที่เราแจ้งไว้แต่ถ้าให้เก็บเงินปลายทางนะครับเราขอค่าบริการเพียงแค่ห้าสิบบาทนะครับผมเพิ่มจากราคาพระที่ผมแจ้งไว้นะครับผมและเน้นย้ำกันทุกๆ อี พี นะครับก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับ ดูให้ชอบดูให้ละเอียดดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับผมเพราะวัตถุมงคลต่างๆต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระลักษณะพระเช่าเหมารวมนะครับผมอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยหากไม่ทราบว่าอันนี้จะรุ่นไหนออกปีไหนอะไรที่ชัดเจนหากข้อมูลไม่ชัดเจนก็ต้องขออภัยนะครับผมแต่สิ่งที่เรามีให้กันอย่างแน่นอนราคาแบ่งปันนะครับเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดนะครับไม่ต้องเกรงใจเราครับไม่ว่าจะโทรจะทักไลน์นะครับขอภาพเพิ่มเติมมุมไหนซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเรายินดีตอบคำถามทุกช่องทางนะครับหวังอยากให้ลูกค้าครับรับ วัตถุมงคลตามที่ลูกค้าต้องการนะครับผมมาดูเป็นชิ้นแรกเลยนะครับก็เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนี่นะครับสวยๆครับผมนี่นะครับ ผิวเนื้อทองแดงนะครับผมนี่สวยๆเลี่ยมพร้อมเลย นี่ต่อโค้ดนะครับผมนี่นะครับโค้ด นี่ต่อโค้ดแต่ผมไม่มั่นใจว่าออกวัดอะไรนะครับว วชหรือวอะไรเนี่ยนะครับเขาต่อโค้ดไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับบล็อกนิยมนะครับนี่มีเข็ม ด้านล่างมีขีดๆแหลมๆนี่นะครับสวยนะครับผมสวยเดิม นี่นะครับผมแล้วก็มีโค้ดด้านนี้อีกหนึ่งจุดนี่นะครับอาจจะเป็นมุมแสงมองไม่อ่าเห็นชัดละ นี่นะครับสวยเดิมครับผมนี่เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเหรียญนี้พร้อมเลี่ยมเลยเอาสี่ร้อยบาทครับผม นี่สวยเดิมครับเอาสี่ร้อยนะครับผมสี่ร้อยบาท นี่นะครับสวยๆครับผมสี่ร้อยบาทเลี่ยมพร้อมคล้องได้เลยนะครับต่อมาเป็นอ่าแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นฉลองเรือไทยปีห้าสามอันนี้เป็นปีใหม่นะครับปีห้าสามสวยๆครับผม เนื้อผงแหวกม่านหลวงพ่อกวยนี่โอ้โหสวยมากนะครับสวยเดิม นี่ดูเส้นคมๆรายละเอียดชัดเจนนะครับผมเนื้อว่านมวลสารนะครับผมปีห้าสามนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ นี่นะครับด้านหลังยันแบบนี้นะครับผมนี่ หลังยันแบบนี้นะครับแล้วก็ระบุ ไว้ชัดเจนนะครับนี่หลวงพ่อกวยนะครับ ปีห้าสามกล่องนี้เอาสามร้อยบาทพอครับผมนี่นะครับครับรุ่นใหม่หน่อยนะครับผม แหวกม่านรุ่นฉลองเรือไทยปีห้าสามเอาสามร้อยบาทครับพร้อมกล่องเลย นะครับต่อมาเป็นสมเด็จนะครับเอ้ยเป็นขุนแผนนะครับผมบ้านค่ายนะครับผงพายจินดามณีหลวงพ่อศิลป์นะครับวัดบ้านค่ายจังหวัดระยองนี่ฉาบทองสวยๆครับผม นี่สวยมากครับผมด้านหลัง โอ้แน่นมากแกะไม่ออกแต่สวยครับผมสวยเดิมเลยอ๋อเห็นแล้วแกะได้ นี่นะครับผมข้างหลังก็จะเขียนไว้เป็นหลวงพ่อศิลป์นะครับผมเดี๋ยวก็มีเม็ดพลอย สวยๆครับผมนี่นะครับ ด้านหน้าฉาบทองสวยมากนะครับสวยสมบูรณ์นะครับเอากล่องละสามร้อยบาทครับผมนี่นะครับสามร้อยพระกุ เนื้อชินตะกั่วเก่าๆนะครับเนี่ยเป็นพวกเนื้อชินตะกั่วเนื้อโลหะนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นปีใดปิดทองแบบเนี้ยเก่านะครับผมเนี่ยเนื้อเก่าๆเลย นี่นะครับให้ดูกันชัดๆโอ้สวยนะครับผมนี่นะครับดูเนื้อหาสวยๆเลยแต่ผมไม่ทราบที่ว่าเป็นกุที่ใดนะครับผมเผื่อท่านใดทราบครับเอาแบ่งปันกันไปเอาห้าร้อยครับผมดูครับ สวยๆโอ้โหดูพิมพ์ครับผมคมชัดนะครับผมนี่เห็นไหมครับ มองด้านข้างเห็นไหมครับสวยๆเลยนะครับผมนี่ นี่นะครับไม่อันนี้ผมก็ไม่เป็นจริงๆว่าจะตีเข้าเป็นในปีใดหรือว่าอะไรแต่ก็ดูเก่าๆเห็นไหมครับดูครับชัดเจนมากนะครับผมดูครับ ซูมส่องให้ดูกันชัดๆเลยนี่นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังแบบนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันกันนะครับผมนี่เนื้อเก่าๆครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทไม่ทราบที่ปิดทองนะครับเนื้อชิ้นตะกั่วเก่าๆและอีกองค์หนึ่งก็นี่ครับผม นี่พิมพ์ใหญ่นะครับเต็มฝ่ามือผมอะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกพระพุทธอันนี้ก็เป็นปกโพอะไรเงี้ยนะครับเนื้อกุเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเลี่ยมปิดแบบนี้เลี่ยมเก่าๆโบราณเลยครับผมวินเทจ ชิ้นใหญ่นะครับผมอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวส่องเนื้อให้ดู นี่นะครับไม่ทราบที่เหมือนกันเนื้อเก่าๆนะครับผมเนี่ย ผมให้ดูหน้าตาชัดเจนนะครับผมนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับหน้าตาชัดเจนนะครับเนื้อชินตะกั่วเก่าๆอันนี้ก็ไม่ทราบที่จริงๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับผม เอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับห้าร้อยบาทนะครับผมต่อมาเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองสวยๆครับผม สวยคมนี่สวยเดิมดูครับผิวเปิดบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับดูตัวหนังสือครับคมชัดมากนะครับนี่หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่ง นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับดูด้านหลังเส้นคมๆครับกระไหลทองเนื้อทองแดงกระไหลทองเดิมๆครับผมดูเส้นคมๆวิ่งวิ่ง ระหว่างเหรียญชัดเจนมากนะครับ เหรียญนี้เอา เจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยนะครับแล้วต่อมาเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับผมอันนี้ที่ระลึกนะครับท้องสนามหลวงนะครับเนื้อทองแดงจับขอบเงินเก่าๆนี่นะครับ จับขอบเงินเก่าๆนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับผม สึกๆหน่อยนะครับผิวหิ่งๆนะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทครับผมแบ่งปันกันไปเนื่องจากว่าผิวค่อนข้างจะลื่นๆหน่อยนะครับ แปดร้อยนะครับผมนี่นะครับ ที่ระลึกนะครับในงานนะครับผมท้องสนามหลวงนะครับเนื้อทองแดงเก่าๆนี่นะครับแปดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมนี่เป็นเหรียญเก่าแต่ทีนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะอยู่ในยุคใดนะครับแต่ก็ดูครับเหรียญคมนะครับผมไม่บวมนะครับผมนี่ให้ดู นี่สวยๆนะครับ แต่ทีนี้ก็ไม่มั่นใจว่าจะถูกจัดสร้างใน ในยุคปีไหนนะครับผมแต่ดูเก่าดีนะครับผมนี่นะครับตัวหนังสือก็ยังชัดนะครับหลวงปู่ เอี่ยมนี่นะครับผมวัดสะพานสูงนะครับดูครับก็มีผิวเปิดบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ยันด้านหลังดูครับสวยๆนะครับคมๆ เอาห้าร้อยบาทพอครับผมแบ่งปันกันนะครับห้าร้อยนะครับเพราะว่านี้ไม่มั่นใจรุ่นนะครับห้าร้อย นะครับผมเหรียญหลวงปู่ทวดนี่นะครับเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับผมหลวงปู่ทวดเนื้ออัปปาก้าปี ห้าหกนะครับผมนี่ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับปีห้าหกนะครับสวยๆครับผม เดี๋ยวนี้ก็เอาห้าร้อยครับผมแบ่งปันกันครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ วัดช้างให้ดูเส้นคมๆระหว่างเหรียญนะครับผมนี่นะครับ สวยๆครับผมนี่เส้นคมๆนะครับดูครับ นี่นะครับครบรอบร้อยปีนะครับปีห้าหกนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับด้านนี้ เอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทนะครับสวยๆครับ เหรียญหลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนี่นะครับผมนี่เนื้อทองแดงสวยๆเลยครับ หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญนี้เอาเจ็ดร้อยนะครับผมนี่ตัวหนังสือคมๆครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับดูครับผมโอ้คมชัดนะครับเม็ดตาใบหน้าคมชัดนะครับผม หลวงปู่ทวดนะครับหลัง หลวงปู่ทิมนี่นะครับ แบบนี้นะครับผมนี่นะครับเอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่ทวดหลังหลวงปู่ทิมผิวทองแดงสวยๆครับเจ็ดร้อย นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นชุดปิดตานะครับอันนี้ปิดตาพิมพ์เล็กนะครับข้างกระหนกฝังตะกรุดนะครับเนื้อว่านเกษานะครับผมนี่ มวลสารแน่นๆเลยนะครับข้างกระหนกนะครับปิดตาพิมพ์เล็กนะครับ ฝังตะกรุดนี่นะครับผม อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับข้างกระหนกนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีโอ้โหดูมวลสารแน่นๆเลยนะครับผมสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับผมนี่ นี่นะครับผมให้ดูรอบๆนะครับสวยๆครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กข้างกระหนกอีกองค์หนึ่งจะเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับผมฝังตะกรุดเหมือนกัน เนื้อว่านเกษาเดียวกันเลยนะครับมวลสารแน่นๆเนื้อเดียวกันปีเดียวกันนะครับผมเนี่ยนะครับ ดูจากเนื้อมวลสารนะครับผมนี่โอ้โหชัดมาก นี่นะครับผมนี่ชัดๆเลยนะครับ ฝังตะกรุดเหมือนกันนะครับผมนี่ นี่นะครับ หลังยันนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนี่ สวยสมบูรณ์เหมือนกันนะครับผม นี่ ให้ดูรอบๆนะครับพิมพ์พิมพ์ข้างกระหนกผมขอเจ็ดร้อยนะครับส่วนพิมพ์จัมโบ้ขอแปดร้อยแล้วก็ผ้ายันนี่ อันนี้ผ้ายันนะครับผ้ายันผืนใหญ่นะครับผมนี่ผ้ายันหลวงปู่โต๊ะพร้อมตาปั๊มนะครับผมวัดประดู่ชิมพีมีตาปั๊มวัดนะครับผมนี่ นี่ผืนใหญ่นะครับผมนะครับกางออกมาเป็นชิ้นใหญ่เลย นี่นะครับผ้ายันเก่าๆนะครับ ผ้ายันปู่โต๊ะผมขอเจ็ดร้อยบาทนะครับผมหรือท่านใดจะบูชาเป็นเซ็ตก็เดี๋ยวลดให้อีกนิดนึงนะครับผมนี่นะครับก็ได้มาพร้อมกัน นะครับผมนี่นะครับชุดหลวงปู่โต๊ะนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกวัดสแกปีสามสองนะครับเลี่ยมสวยๆครับผมนี่ เลี่ยมเลนสวยๆนะครับผมนี่นะครับดูหน้าตาคมชัดนะครับจมูกโด่งเม็ดตากลมๆคมๆเส้นหน้าผากเนื้อทองแดงครับผมสวยๆเลย นี่นะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับผม หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูปลุกเสกปีสามสองนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับหลวงปู่ดูวัดสแกอยุธยาปีสามสองหลังยันแบบนี้สวยคมครับผมนี่เนื้อทองแดงสวยๆครับเลี่ยมเลนนะครับเลี่ยมเลนแล้วเขาก็ใส่สีดูครับหนาๆเลยนะครับเนี่ย ดูครับเลี่ยมสวยนะครับดูครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ขอแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะครับ นี่เหรียญนี้สวยนะครับผมวินเทจเก่าๆเลย นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรา นี่นะครับเหรียญเนื้อทองแดงผิวหิ่งๆเดิมๆครับผมอาจจะมีคราบเลอะบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาตินะครับผม แต่องค์พระสวยนะครับดูครับนี่ สวยเดิมเลี่ยมวินเทจนะครับผมนี่ หลังยันนี่นะครับดูเส้นคมๆวิ่งระหว่างเหรียญชัดเจนครับผม เหรียญมีห่วงครบนะครับเหลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังก็มีคราบบ้างอะไรบ้างตามธรรมชาติ นะครับเหรียญนี้เอาแปดร้อยบาทครับผมแปดร้อย เหรียญหลวงพ่อสว่างวัดท่าพุทรากำแพงเพชรนี่เหรียญปลอดภัยนะครับปีหนึ่งศูนย์อันนี้ก็เหรียญยอดนิยมเลยนะครับเนื้ออัปปาก้ามาพร้อมตลับ ตลับอ่าสแตนเลสชุบเงินนะครับสวยๆเลยดูครับ เนื้ออัปปาก้าเนี่ยนี่ครับเหรียญปลอดภัยนะครับผมนี่เม็ดตาคมๆก็ผิวสึกๆหน่อยนะครับดูครับจมูกใครลูกคางก็อาจจะโดนลื่นๆหน่อยนะครับพระก็ผ่านการใช้งานมานะครับ นี่นะครับให้ดูกันชัดๆเลยนะครับแต่ก็ยังเห็นในความคลาสสิกนะครับผมดูความเก่าปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับนี่ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับเหรียญพ่อสว่างวัดท่าพุทรากำแพงเพชรเนื้ออัปปาก้านี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับผมแต่เพียงแค่ว่าไม่ไม่ค่อยสวยหน่อยหย่อนสวยหน่อยก็ว่าอย่างนั้นเลยดีกว่านะครับผมแต่ก็ถ้าใครจะไปคล้องเอาพุทธคุณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม เหรียญนี้เอาพร้อมตลับสแตนเลสชุบเงินเอา เก้าร้อยบาทครับผมเก้าร้อยนะครับต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมเนื้อทองแดงหน้ากากชุบทองสวยๆครับผมทองแดงลมดำหน้ากากชุบทองดู สวยมากครับนี่นะครับเหรียญเก่านะครับห่วงเชื่อมนี่นะครับผมหลวงพ่อคง อาจจะมองไม่ชัดอ่ะให้ดูชัดๆนี่เห็นไหมครับเขาเลี่ยมเลนนะครับผมอาจจะไม่ชัดแต่ดูตัวหนังสือคมชัดมากเห็นไหมครับ ดูครับจมูกโด่งๆนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับผมพยายามจะซูมให้ดูนะครับ สวยๆครับผมนี่ดูครับจมูกโด่งนะครับเป็นแผ่นอัปปาก้านะครับนำไปชุบทองนะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ด้านหลังยันแบบนี้ นี่นะครับผมเหรียญเก่าๆห่วงเชื่อมแต่เหรียญนี้เขาน่าจะสร้างย้อนที่ระลึกนะครับเพราะว่ามีหน้ากากชุบทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับสวยนะครับผมแบ่งปันกันไปน่าจะสร้างย้อนที่ระลึกเอาห้าร้อยบาทพอครับ ห้าร้อยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อวัดธรรมนูญนะครับชัยนาทนะครับผมนี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะครับเป็นพระประธานประจำวัดนะครับผมหลวงพ่อวัดธรรมนูญนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆนะครับผมนี่ อาจจะมองไม่ค่อยชัดละแต่ดูเก่านะครับดูครับดูเนื้อโลหะนะครับผมสวยๆเก่าๆเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อวัดธรรมนูญนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ นี่นะครับ เนื้อก็ประมาณนี้นะครับ เก่าๆดีนะครับ นานๆจะเจอนะครับเนี่ย ก็เหรียญเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้นะครับ นานๆเจอไม่ค่อยจะเจอแบบนี้ผมขอ อ่าเหรียญนี้ขอเก้าร้อยบาทครับผมสวยๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญเป็นอันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะครับเนี่ยครับแต่เป็นพิมพ์นี้ นะครับ พิมพ์สามเหลี่ยม เผื่อท่านใดรู้ครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับแต่ดูเก่าๆดีนะครับ เป็นเป็นเหรียญสามเหลี่ยมเนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อใดเผื่อท่านใดทราบครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอครับผม องค์ไม่ใหญ่นะครับผมในองค์ประมาณนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับผมเอาห้าร้อยบาทไม่ทราบที่ครับผมอันนี้แต่ดูเนื้อโลหะเก่าๆครับ นี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆหลังยันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับห้าร้อยบาทพอครับผมแบ่งปันกันเผื่อท่านใดทราบครับ เหรียญหล่อเก่าๆเนื้อโลหะสวยๆดีครับ นี่ห้าร้อยนะครับผม แล้วก็ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่สวยๆครับ นี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมพิมพ์สวยๆนะครับ นี่คราบเบ้าเก่าๆเลยนะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นรุ่นใดนะครับแต่รู้ว่าพิมพ์นี้คือเรียกกันว่าพิมพ์นิยม นะครับผมจะถูกจัดสร้างในปีไหนอันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นจริงๆแต่เนื้อสวยครับดูเนื้อโลหะ สวยมากครับผมเก่าๆออกเหลืองๆสวยๆเลยครับผมนี่ รอยตัดช่อชัดเจนนะครับผมนี่ดูครับ และที่สำคัญหน้าตาหลวงพ่อยิ้มแย้มนะครับผมพิมพ์สวยนะครับดูครับ นี่เห็นไหมครับผม นี่นะครับอันนี้ขอแปดร้อยบาทครับผมพิมพ์นิยมเก่าๆครับแปดร้อยนะครับ พระกิ่งหลวงปู่สวงนะครับปีสองเก้านี่นะครับพระกิ่งนะครับกิ่งดังนะครับผม นี่นะครับพระกิ่งหลวงปู่สวงนี่ดูคราบแป้งเจิมเก่าๆนะครับผม กิ่งหลวงปู่สวงนะครับนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์แห่งภาคอีสานนะครับผม หลวงปู่สวงปีสองห้าสองเก้าต่อโค้ดชัดเจนนี่นะครับ เนื้อเก่าๆนะครับผมก้นนะครับก็จะมีแผ่นจีวรแล้วก็อุดกิ่ง นี่นะครับผมกิ่งดัง นี่นะครับกิ่งหลวงปู่สวงเอาห้าร้อยบาทนะครับผมเผื่อใครอยากได้ไว้บูชาครับเอาห้าร้อยบาทพอครับผมปีสองเก้าสวยๆครับผมเดิมๆนี่นะครับคราบแป้งเก่าๆแป้งเจิมเดิมๆครับคราบบล็อกชัดเจน นี่นะครับผม ห้าร้อยบาทครับกิ่งหลวงปู่สวงนะครับ อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับผมเขี้ยวแกะเป็นเสือมีรอยจานแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ใด นี่นะครับเขี้ยวนะครับพร้อมรอยจานรอยจานรอบเลยนะครับผมนี่ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิท่านใดจานนะครับผม อันนี้เป็นเขี้ยวนะครับผมชิ้นไม่ใหญ่นะครับชิ้นกำลังงามๆนะครับเลี่ยมได้นะครับดูครับรอยจานรอบๆนี่รอยจานแบบนี้นะครับเผื่อท่านใดรู้ครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับเขี้ยวแกะเป็นเสือแบบนี้ พร้อมรอยจานแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมเผื่อใครอยากได้ไว้เป็นเลี่ยมทำเป็นเครื่องรางนะครับพกได้อะไรได้ครับขนาดกำลังดี นี่นะครับผม นี่อันนี้ไม่ทราบที่เอาแบ่งปันกันไปเอา ห้าร้อยบาทพอครับผมเคี่ยวห้าร้อยนะครับผมสมเด็จไม่ทราบที่มีสององค์นะครับองค์เลี่ยมกับไม่เลี่ยมเอาสามร้อยพอครับผม ได้มาบ้านๆแบบนี้เขาน่าจะปิดทองเก่าอะไรประมาณนี้มานะครับมีคราบ บล็อกคราบเบ้าอะไรประมาณนี้เดิมๆเลยนะครับได้มาบ้านๆเลยได้มาแบบนี้ก็มาแบ่งเอาสามร้อยพอครับผม สมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับสวยสมบูรณ์ไม่แตกหักนะครับ ส่องให้ดูเนื้อนะครับนี่ นี่นะครับเอาองค์ละสามร้อยครับผมสามร้อย นี่นะครับผมอีกองค์หนึ่งเลี่ยมนะครับองค์นี้ขอเพิ่มหน่อย องค์นี้ขอสี่ร้อยนะครับผมค่าเลี่ยมร้อยหนึ่งนะครับผม นี่องค์ไม่เลี่ยมสามร้อยองค์เลี่ยมสี่ร้อยนะครับไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่ครับคล้องได้เลยแต่ผมไม่ทราบกุนะครับไม่ทราบที่เหมือนกัน แต่ก็ดูเก่าๆดีนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับเอาอันนี้เอาเลี่ยมเอาสี่ร้อยบาทนะครับผม นี่สมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะครับ ให้ดูกันนะครับผม เผื่อท่านใดไม่มีไลน์นะครับอาจจะต้องมองผ่านช่อง YouTube อย่างเดียวก็ลองดูครับผมนี่ก็ เข้าใจนะครับบางท่านไม่มีไลน์นะครับต้องอาศัยดู ผ่านอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเอาสี่ร้อยบาท สี่ร้อยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ <coughs> นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับผมไอ้โทษทีเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนี่เหรียญหลวงพ่อเอี่ยมแต่อันนี้เขาก็น่าจะสร้างย้อนนะครับผมนี่ เนื้อทองแดงน่าจะสร้างย้อนนะครับเพราะว่ายังคมๆอยู่เลยเลี่ยมเก่าๆนะครับผม แต่ผมไม่มั่นใจว่าจะสร้างย้อนในปีใดแต่ก็ดูเก่าดีนะครับผม นี่นะครับสร้างย้อนพร้อมเหลี่ยมผมเอาหกร้อยครับผมเหรียญหลวงพ่อเอี่ยมนะครับหลังยันสี่นี่นะครับ หลวงพ่อเอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับผมหลังยันสี่นะครับ นี่เนื้อทองแดงครับผมเอา หกร้อยบาทครับผมนี่พร้อมเลี่ยมมานะครับเอาหกร้อย อันนี้น่าจะสร้างย้อนหน่อยเพราะดูยังดูคมๆใหม่ๆนะครับแต่ท่านเผื่อท่านใดชอบครับอยากได้ไปคล้องนะครับผม นี่เอาหกร้อยบาทพอครับผมพร้อมเลี่ยมเลย นี่เลี่ยมเก่านะครับนี่เลี่ยมเหลี่ยมๆแบบนี้ หกร้อยบาทนะครับผมซิลเวอรี่ หลวงพ่อกล้วยมาพร้อมตลับสแตนเลสโหใหญ่มากครับล้นเลยดูตลับ เขาคงไปหาวัดไซส์มาจริงๆเป็นไซส์ใหญ่นะครับเป็นสิวลีเนื้อว่านไซส์ใหญ่นะครับผมเนี่ย เขาก็ไปหาตลับมาใส่นะครับใหญ่เลยนะครับผมมีน้ำหนักด้วยนะครับผมหนาๆเลยดูครับผมตลับสแตนเลสเก่าๆครับผมนี่ เป็นสิวลีหลวงพ่อกลวยพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับผมดูครับโอ้พิมพ์คมชัดมากนะครับ นี่นะครับสิวลีหลวงพ่อกลวยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์คมชัดๆนะครับ นี่นะครับผมหลังเรียบแบบนี้นะครับ เป็นพวกเนื้อว่านมวลสารนะครับผมสวยๆเลยนะครับพิมพ์ใหญ่ๆนี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้เอา พร้อมตลับตลับหนาด้วยเนาะ ขอเจ็ดร้อยบาทแล้วกันครับผมเจ็ดร้อยบาทตลับหนาๆครับ นี่นะครับผมตลับหนาๆเอาเจ็ดร้อยนะครับผมตะกรุดนะครับอันนี้เป็นตะกรุดอ่าสามนิ้วนะครับผมเป็นแผ่นฝาบาทนะครับไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับมีอั่วนะครับผมนี่นะครับอั่วทองเหลืองนะครับตะกรุดฝาบาทพร้อมรอยจานรอบๆเลย นี่นะครับดูให้ดูรอยจานชัดๆแต่ผมซูมมา นี่นะครับซูมให้ดูรอยจานแบบนี้นะครับผม เผื่อท่านใดทราบนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆแต่เก่าดีนะครับดูครับผมแผ่นฝาบาทเก่าๆรอยจานอักขระรอบเลยนะครับผมนี่ผมวนๆพยายามวนให้ดูรอยจานกัน เผื่อท่านใดรู้ครับผมอันนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมผมไม่ทราบที่เหมือนกัน นี่นะครับซูมให้ดูกันชัดๆนี่นะครับมีอั่วทองเหลืองแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผมนี่ ประมาณนี้นะครับผม เอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทนี่ห้าร้อยบาท แผ่นทองเหลืองแผ่นฝาบาทนะครับแล้วก็ตะกรุดเก่าอันนี้สี่นิ้วนะครับผมไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับก็ดูเก่าดีนะครับแต่นี้ขอเจ็ดร้อยบาทครับผมความยาวสี่นิ้วนะครับยาวหน่อย นี่เก่าๆเป็นลงรักถักเชือกนะครับผม ลงรักถักเชือกนี่ดูเก่าดีนะครับดูครับผม นี่นะครับลายเชือกประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมดูไม่เป็นนะครับผมก็ไม่มั่นใจก็ได้มาตามบ้านๆแบบนี้นะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทครับผมนำมาแบ่งปันครับน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับผมตะกั่วนะครับแล้วเขาก็ถักเชือกแล้วก็ลงรัก ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมเนื้อตะกั่ว นี่นะครับถักเชือกลงรักเก่าๆเลยนะครับผมนี่ประมาณ นี่นะครับสี่นิ้วนะครับผมเอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาท นี่นะครับเจ็ดร้อยบาทนะครับ โอเค ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับเป็น มีดอันนี้เป็นมีดด้ามไม้หลวงพ่อพัดนะครับผมวัดห้วยด้วนนะครับผมปีหกสามนะครับผมนี่นะครับเป็นมีดความยาวนะครับผมถ้านับตั้งแต่ด้ามไปถึงปลายนะครับได้เก้านิ้วแต่ถ้านับเฉพาะใบได้ห้านิ้วนะครับผมนี่หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนปีหกสามนะครับผมนี่นะครับ มีดนะครับผม มีดหลวงพ่อพัดนะครับผมด้ามไม้สวยๆนะครับ ปีหกสามนะครับตอกโค้ดตอกชื่อไว้อย่างชัดเจนนี่เห็นไหมครับผม ปีหกสามเนี่ยเพราะโค้ดพอเก้าเก้านะครับก็คือทำตอนฉลองอายุเก้าสิบเก้าปีหลวงพ่อพัดนะครับผมนี่วัดห้วยด้วนสวยๆครับผมด้ามไม้ นี่นะครับปีหกสามนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีดจะมาพร้อมเหรียญนะครับผมมีเหรียญอยู่หนึ่งเหรียญนะครับก็สร้างปีเดียวกันนะครับผมนี่ อันนี้เป็นก็เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับเนื้อกระไหลทองลงยาเขียว นี่นะครับสวยๆนะครับปีเดียวกันครับผม ฉลองอายุเก้าสิบเก้าปีปีหกสามนะครับพร้อมกล่อง มีดพร้อมกล่องนะครับผมเหลืออยู่คู่นี้นะครับผมเอามีดพร้อมกล่องนะครับผมเอา หนึ่งพัน นะครับผมนี่นะครับแบ่งปันครับผมเนี่ยมีดพร้อมกล่องแบบเนี้ย มีดพร้อมพระหนึ่งกล่องนะครับผมนี่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมเผื่อท่านใดชอบนะครับ มีดพร้อมกับ เหรียญหลวงพ่อพัดนะครับผมโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เก่าใหม่ค้าเค้ากันไปนะครับขึ้นเบอร์โทรให้อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับผม ไอ ดี ไลน์ เนื่องจากว่าหน้าจอเต็มนะครับ <laughs> เราก็เลยไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวผมตั้งไว้ก็ได้ นี่นะครับผมนี่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปนะครับก็มีมาแบ่งปันกันทุกวันนะครับผมแล้วก็ฝากเน้นย้ำกันทุกๆ อี พี นะครับอยากฝากทุกท่านนะครับดูให้ชอบดูให้ละเอียดดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการนะครับผมไม่ว่าจะโทรจะทักจะไลน์อย่างไรแล้วก็ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมเรายินดีตอบคำถามทุกช่องทางนะครับหวังอยากให้ลูกค้าได้ตรงตามที่ต้องการสบายใจทั้งสองฝ่ายนะครับผมโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ